このツインテールに夢と願いを込めるんだ。なびく髪に誓うように。
อ่าสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มา พบกับผมนายแม่อีกรอบหนึ่งกับเครื่องบิน เอช อี ห้าหนึ่ง เอ่อ เอช อี ห้าหนึ่งซี
เออ
มาใน map เอ่อ map Ascent โหมด Realistic นะฮะ อันนี้ก็มากับเพื่อนๆของผมเองนะฮะ เอ้ยทักทายหน่อยเร็ว เร็วสวัสดี
โล
ฮัลโหล ฮัลโหล ช้ามาก
Hello world
Hi world
นี่ไปเถอะเดี๋ยวพามึงไป
ใช่ รีบไปเถอะ
น่าจะโหดอยู่
ทรหดมากเลยโคตรจะเงียบ
ศัตรูน่าเป็นรัสเซียไม่ก็อเมริกาเนี่ย
ทำไมคุณตองพูดใน stream ไม่ได้เหรอ
มันไม่รู้อ่ะมันบอกว่า มันล็อกฟีเจอร์นี้อยู่อ่ะ
กลับ
ศัตรูมาแล้วสามลำข้างหน้า
ทำไมผมยังไม่เห็น
ผมเห็นผมเห็นสูง เครื่องบินปีกสองชั้นของรัสเซียหรือเปล่า
เสียงเครื่องบินน่ารักจัง เสียงเครื่องบินน่ารักจัง
ของผมนี่แบบว่าโคตรอินดี้เลย เครื่องบินอะไรวะน่ะ ปีกสองชั้นและปีกชั้นเดียวอ่ะ เฮ้ย bomber ไม่น่ะสามลำเลยอ่ะ
ใครมันสกาย
บอมบี้ อเมริกาป่ะ
แต่ถือว่า
เฮ้ย
เพื่อน
เป็นพี
ภูมิ
คาตาลีน่าป่ะเพื่อน
พีพีวายแน่เลยอ่ะสามลำ
คาตาลีน่าแน่เลย
พีพีวายสามลำ
ดีเพื่อน
เพื่อน รูปร่างแบบ
เล็ง
น่าใจอ่ะ
นั้นใช่เลยเพื่อน
โน้ตบุ๊ก
คาตาคาตาลีน่า ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็เห็นโอเค
เดี๋ยวจะลองยิงเข้าห้องเครื่องดูอ่ะเดี๋ยวค่อยหนีรอบเดียวพอยิงไม่เอามา
ใช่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  มา regroup ก่อนไหม
เข้าห้องเครื่องมันก็หนีเลยอย่าตามมัน
มา regroup ก่อนไหม
โอเคตามไปขอยิงเข้ามันก่อน
ภูมิมา regroup ก่อนเร็ว
จริงด้วย bomber สามลำเลยอ่ะ
มา regroup ก่อน
ฮะ เดี๋ยวก่อนอยากร้อนเงินร้อนเงิน
อ่าอ่าหัวร้อนหัวร้อนปล่อยคุณโอมเขาไปเรา
จะมาละ
regroup ก่อน
สามลำเลยอ่ะ จะเลือกลำร้านอาหารกันค่อยกลับไป ร้อนเงินไงไม่มีเงินใช้
ยากจนเนอร์
เดี๋ยวจะลองเอา
เออภูมิเขามีเงินล้านหนึ่งแล้วนะ
จะอยากจน ที่
รู้สึกภูมิจะหลุดไปอ่ะ
กล้วย
กล้วย กล้วยกล้วยตากอร่อย
คลิปนี้ อืม เงียบมาก เขาบอกโคตรจะเงียบ เพราะเสียงเครื่องบินเงียบก็เลยเงียบหมดเลย เราไต่ขึ้นไปไม่ได้เพื่อนทำไงดี
ก็หนีสิเพื่อนมันยิงเราเพื่อนยิงเราเพื่อนถึงสองมิลเพื่อนเออ
ลาก่อนเพื่อน
โอเคไหวอยู่วะ ไม่โดนไม่ได้กินข้าวหรอก
โอ้ยเราอยากยิงยังเลยอ่ะ
เออได้เรื่อง
แต่เราไต่ขึ้นไปไม่ได้ ทำไงดี
เยี่ยมติดไฟไอ้ติดติดแค่โอ้ชิบหายสิบสองมิลมันโคตรแรงเลย
Hello P Shooter P Shooter เต็มเลย
เฮ้ยเพื่อนเราเจอเราเจอไอ้ พียี่หกเพื่อน
P Shooter Is a P Shooter
ช่างมันให้มันให้มันตายเองไอ้พวก bomber มันพิทักษ์
มันบินมาหาเราแล้ว
ไอ้ไปยิงช่างมันเพื่อนให้มันตายเองเล่นแรงไอ้มันมันตายเองโง่แรงหนึ่งมันชอบดิ่งลงพื้นไอ้พวก bomber อะ
ช่วยด้วย
สอรี่ครับ
อื้อหือ ไปสิ
โอ้ยยากจังช่างละช่วยคนช่วยคนเหนือดีกว่า
ช่วยด้วย
ลงดีกว่า รับทราบเอาด้วยแล้วก่อนมีศัตรูไว้ในลำนะหัวพระเจ้าเนี่ย
ทำไมเครื่องช้าอย่างงี้เนี่ย
ขอทำใจอ่ะขับพอแล้วน้อยกว่าอีกเออระวังด้วยหลังสองลำเลยอ่ะ เอากันด้วยโอ้รุ่นพกนี่มันยิงมันหลอยง่ายจริงเลยไปแล้วหนึ่งลำตุนน้อยเขาใช้ที่นี้น้อย
Critical speed แล้วแป๊บเดียวเอง แย่แย่แย่
กระสุนมีน้อยแล้วอ่ะร้อยร้อยนัดเองระวังด้วยครับมึงไปหาคุณอยู่
ระวังต้อง เอ๊ะ
เดี๋ยว
อืม ไล่กันไปอย่างเงียบๆนะฮะ ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย
<laughs> แบบว่าชิวแบบว่าขับได้ slow motion มาก
ขับชิวๆ
แรงหนึ่ง
slow motion นะฮะ มาดูคุณทุ่นเขาดีกว่า
ความเร็วมา เรียบร้อยแล้ว เอา what the ชนเป็นไรไหมนะ
ฮะใครเป็นอะไร
ไหม ที่ไปชนมันทำไมเมื่อกี้เห็น
ฮะใครชน ไม่ขึ้น damage เลยนี่
ชนก็ทำไมเมื่อกี้
ไม่ขึ้น damage เลย
เมื่อกี้เห็นเครื่องบินโยกไปเลยอ่ะของคุณนะ
ไม่ขึ้น damage เลย โหด
ผมนี่ไงเรียบร้อยแล้ว
โหดไง
โหดกระโดดยับฐานเมื่อกี้ โอ้โหผมจะตายแล้ว ดูยนต์เลยเมื่อกี้เล็กมากเลย เอากลับฐานแล้วเด้อ
ปีกไม่เป็นไรเลยมันมาชนผมสองรอบอ่ะนะ
<laughs> งง
ปีกดำเครื่องดับ ลาก่อน
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ปีกดำเครื่องดับ
กันเลย
เงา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 
ในป่านี่แหละ
เงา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  จุด A เนี่ยแหละศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยนี่มัน Jagdpanzer เนี่ยนะ
ตาม
เราเห็น Jagdpanzer ด้วย
แฮมเมอร์ เจอแต่แฮมเมอร์จอดอยู่ โน <laughs> ทำไมต้องมาดับตอนนี้เลยเครื่อง ไม่น่าเร่งมากเลย
เป็นคลิปที่เงียบมาก เงียบมาก
ผมนี่
ๆเงียบจริง
จะลงไป จะลงป่าแล้ว
ๆไหนใครลงป่า
จอดแบบว่าโอ้โห
พอเลิกจะไม่เล่นเรเลติกประเทศนี้ละ tier แรกอาจจะไม่เล่นละ
ตกดีอ่ะผมว่า ได้เงินเยอะดีเมื่อกี้ได้ตั้งตั้งสามพันลำหนึ่ง
ผมนี่ชนเอาชนเอา
รัสเซียไหมเยอะดีอ่ะต่อไป
เออรัสเซียก็ได้นะ
ประมาณ
เราจะเอาญี่ปุ่น tier แรกๆอ่ะ มันดี
โอ้ไม่เอาญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมันเนาะมันก็พอกับเอส อีนี่แหละญี่ปุ่น
ผู้เหลือผู้เหลือรอดคนสุดท้ายคือคุณตอง
แต่ละคน
นะจริงๆนะผู้เหลือรอดคนสุดท้ายคือคุณตอง
เอาบินถึกไม่ไหวแล้ว
ออกเลย เฮ้อ
ฮัลโหลนี่นะ
ทำไมเมื่อกี้ไม่พูด
ฮัลโหล อ้าวไม่รู้กดปุ่มไหนหาปุ่มตั้งนาน
กล้วย
หญิงไง หญิงเปล่า
ฮัลโหลกดปุ่มเนี้ยโอ้โหกดจะหา
เออยิงไงยิงยิง
โอ้ปรับเมาส์แล้ว ต้องปรับเป็นอะไรเนี่ย
ตกลงจะเล่นอะไรกันเนี่ย
เล่นไอ้นี่เปล่า อีเวนต์อะ
อีเวนต์เนาะ
เออ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วนะครับ
มีอะไรบ้างอะอีเวนต์
โคตรจะเงียบเลยคลิปเนี้ยเงียบมาก
โอ้โหกดจะหาเจอ
เออ ขอ
เออ
อีเวนต์อะไรดีอะ
จบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดี
จะหาเจอ
มีแต่ทัวร์นาเมนต์อะ
ครับ